มาลุยกันต่อกับ mission ที่2
Echigoya's last words were as informative as they were
คำพูดสุดท้ายของเอจิโกยะก่อนที่เขาจะถูก
deadly. There is a traitor within the castle of Lord Goda,
สังหาร มีคนทรยศ อยู่ในปราสาทของท่านลอร์ดโกดะ
a man wearing glasses named
ชายคนนั้นเขาสวมแว่น
Hamada. You must dispose of the traitor and return to Lord Goda.
นามฮามา ดะ เจ้าต้อง กำจัดคนทรยศและกลับไปหาท่านลอร์ดโกดะ
But be careful. Goda's guards do not know of your existence,
แต่จงระวังไว้ องครักษ์ของลอร์ดโกดะ
and they will greet you as an intruder.
ไม่รู้ถึงการมีอยู่ของเจ้า พวกเขาจะต้อนรับ
You must not kill any of Goda's guards.
เจ้าในฐานะ ศัตรู เจ้าจงอย่าฆ่าพวกเขาเป็นอันขาด มาเอาข้าวปั้นพิษไปก็แล้วกัน ลูกเดียวพอ นี่ไงไอแว่น หนึ่งในองครักษ์ของลอร์ดโกดะ ซึ่งเราจะต้องสังหารมันเพียง คนเดียวเท่านั้น รูปแบบที่3มีวิธีผ่านอยู่ หลายรอบอยู่เหมือนกัน <laughs> โอเค รอรถชากเอามาแล้ว วิ่งไปเก็บของกันเลย ระเบิดควัน แกแล้วก็ลงไปข้างล่าง อ้าวไม่ลงอีก เฮ้ย ต้องอย่างนี้ดิ โอเคตรงนี้ก็ส่องดูมี2ตัว นอนตัวนึง เดี๋ยวรอให้ตัวไก่มันเดินไปก่อน ใจเย็น เกมนี้มันไม่มีระบบล็อกเป้าศัตรู ไม่เป็นไรเกมสมัยนั้น อ่าฮะ เฮ้ยจุ๊บ เอ้หลังชิงกำแพง รอ องครักษ์ตัวนี้เดินมา และให้เดินไป <laughs> เราถึงจะผ่านไปได้ไม่งั้นอ่ะเรียบร้อย ใจเย็นครับเล่นเกมแนว stealth มาเลยมาเลย ไอคนนี้ไม่สวมแว่น ไปครับไปทางขวาครับ ไปทางขวาเลย ไปทางขวาหรือซ้ายมือเจ้านั่นแหละมันต้องอย่างนั้น แค่นี้เราก็ไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่า โล่ง รอดมันต้องรอด มีข้างหน้าอยู่ตัวนึงรอก่อน รอให้เขาเดินมา แต่เขาเดินมาไม่ถึงตรงที่เราอยู่แน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> กว่าจะได้ฉูดนี้ โอเค แล้วเราก็รอให้เขาหันหลังกลับไป ไม่ยาก ไปเลยหันไปดิ ฮัลโหล โอเคไปละกูเข้าละฮ่าฮ่าเรียบร้อยไอ้แว่นมึงเสร็จกู มาไอ้คนทรยศ ปิดปากเสียบเข้าไปเรียบร้อยตัวเดียวเท่านั้นจบเกม มีของให้เก็บด้วย เอานินจาบุกเรียบร้อยองครักษ์โกดะ
Enemy ninjas.
นินจาฝ่าย ศัตรูหรือ
I must find Lord Goda.
ต้องรีบตามหาท่านลอร์ดโกดะซะแล้ว โอเค ต่อไปเราก็ตามหาท่านลอร์ดโกดะก่อนที่พวกนินจามันจะเจอ เอ้ยทางนี้ไม่ได้เราต้องออกไปข้างนอกก่อน มีศัตรูอยู่ตัวนึง เดี๋ยวรอมันมา เดี๋ยวจะต้องเอาแกรนด์มาสเตอร์ให้ได้ มารอมันมา หลายรอบละหลายรอบละ รอมันเดินมาครับใจเย็นๆ มาสิ <laughs> โอเค เนี่ยเกมนี้เป็น หนึ่งในไม่กี่เกมที่ผมเล่นจบ ในสมัย PlayStation 2 นะ <laughs> โอ้ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะเนี่ยเกมเนี้ย ชอบมากโอเคไปเลย เตียบ ฟันขาดสะพายแร่ง คราวนี้เราก็ไปเข้าทางลับ กลับเข้าที่เดิม นี่ทางลับมันอยู่นี่ กุญแจผมไม่รู้ว่าเอาไปเปิดตรงจุดไหนนะ ผมจำไม่ได้ละแต่ผมก็จะเล่นให้จบเร็วที่สุดแล้วกันไม่ต้องสนแล้วว่าต้องเอาไปเปิดประตูตรงไหน โอเค รอโหลดฉาก นานนิดนึงหัวอ่านไม่ค่อยจะดี <laughs> ไอ้มายังวะ โอเคมาแล้ว ข้างหน้าเดี๋ยวโยนเข้าปั้นไป ไปตามกิน <laughs> ว่านอนสอนง่าย เตียบข้างหน้า ดึง เรียบร้อย <laughs> เก็บเข้าปั้นมา เราต้องใช้ <laughs> ลูกเดียวอะ ลูกเดียวใช้ได้ทั้งเกม ตรงนี้ก็ขว้างล่อไปเลย ไปกินด้วย นานและสวย มา ฮึบ ฟันขาดสะพายหลังเรียบร้อย โอเคมีตัวหนึ่งอยู่ข้างนอก มา แน่ๆหันหน้ามาทางนี้ด้วยเอาข้าวปั้นไปแดกซะ เฮ้ยไม่ตามเฮ้ยผิดแผน อะไรของมันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอมันหันไป
Perfect night
เอาหาวหาว ไม่ไหวแล้วมั้ง หันไปเลย หันไปเร็ว โอ้โหแม่งช้าว่ะ <laughs> แกมันหันไปแล้วเราก็ไปเลย มานี่ไปเหยียบข้างหน้า กระชากออกเรียบร้อย เก็บข้าวปั้นเหมือนเดิม ไปขึ้นไปชั้นบน มีอยู่อีก โอเคตรงนี้แหละ ยังไงตัวนี้ เข้าเลยดีครับข้างหน้าเสียบเข้าไป กระชากออก เรียบร้อย แกมา ตรงนี้ รอไป ไปเปล่าไปเปล่าไปกินเปล่า ฮ่าฮ่าเสร็จโจร <laughs> ง่ายเลย ฟันขาดสะพายแล่งเรียบร้อย มา เอ๊ะ ตรงนี้มีตัว เดี๋ยวดูก่อน มันเห็นเกือบ หันไปเลยหันไปเลย ให้ไวให้ไว เอ๊ะนั่นแหละเขาล็อก ใส่โจร วอดอะไรวอดอะไร เรียบร้อย ตัวอักษรเต็ม เอ๊ะ มีอยู่อีกหนึ่งตัวมันกำลังสงสัย ฮ่าฮ่าเสร็จกูละมึง <laughs> ตัวสุดท้าย ไปดิไปกินข้าวปั้นเลยของอร่อย เสร็จโจรนั่นแหละ ฮ่า ฟันขาดสะพายแล่ง ความตะกะ คือหนทางสู้ความตาย <laughs> ไปผ่านแล้วดูสิจะได้แกรนด์มาสเตอร์ไหม เข้า cutscene เดี๋ยวรอโหลดฉากก่อน <laughs> โหลดนานซะด้วย
It is I, Rikimaru. Please forgive my absence.
ข้าเองอิคิมารุโปรดอภัยให้ข้าด้วย อิคิมารุเหรอเจ้ายังไม่ตาย
I kept myself alive by using the ninja deep sleep technique.
นี่ ข้า จำศีลโดยใช้วิชานินจาขั้นสูง
And you show up right when our lord is under attack?
แล้วเจ้าจะ ปรากฏตัวออกมาเมื่อเจ้านายมีภัย
While sleeping, I sent my shadow far and wide across the land.
สินะ ขณะที่ข้าจำศีลข้า ได้ส่งร่างเงาออกมาไป ทั่วทั้งแผ่นดิน
Your shadow.
เจ้าคือเงาสินะ
Yes, my shadow.
ใช่ข้าคือเงา
And how do we know you're not just a shadow?
จะรู้ได้ไงว่าเจ้า ไม่ใช่เพียงแค่เงา
I am Rikimaru.
ข้าคืออิคิมารุ
I am a shadow.
และข้าคือเงา จบ ได้ โอ้ขึ้นอย่างนี้แกมาสเตอร์ชัวร์จัดไปครับ เอ๊ะสวยงาม ได้อาวุธ พิเศษเปล่าวะ อ๋อได้มาเพียบได้มาเพียบเลยอ้าวได้มานี่หว่าลูกดอกระเบิดงออย่างสวย โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโวเย